วันนี้แม่จะทำ อาหารว่างด้วยค่ะพี่น้อง อาหารว่าง ขนมปังหน้าหมูค่ะพี่น้อง เขาได้ขนมปังมาเขาก็มาเอาขอบออกพี่น้อง มันขอบออกมันก็สิสวยงามกับเวลาเขาทอดเนาะจ้ะ แต่ถ้าเฮ็ดขายนี่ต้องเอาออกเฮ็ดกินบ่ออกก็ได้จ้าแล้วแต่ผู้ใด ตัดขอบออกมันจังสิสวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้ <coughs> แล้วเราเอาไปตากแดดด้วยค่ะ นี่ค่ะพอตากแดดแล้ว เราก็มาหั่นเนาะค่ะเนาะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะให้มันได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมพวกอาจารย์พวกหมูไว้ค่ะ นี่เราจะหมักหมูกันนะคะ หมูแม่ซื้อมาจากโลตัส อันนี้หมูแล้วแต่ความชอบของเรานะแม่ซื้อมา3 ขีดจ้ะ หมักหมูก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ หมักหมูเราก็จะใส่พริกไทยเนาะ พริกไทยจะทำให้หอมจ้ะ อันนี้รากผักชีกับกระเทียมแม่โขลกใส่กัน ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วเราก็นวดเลยค่ะพี่น้อง นวดให้มันเข้ากันดีๆ ในเครื่องปรุงเนี่ยเราจะใส่อย่างอื่นด้วยก็ได้แต่แม่ตามที่แม่เคยกินนะแม่ทำให้น้องอันกินแม่จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาล บางคนเขาก็ทำมาใส่ชูรสก็มีด้วย <laughs> อันนี้เราทำกินเป็นอาหารว่างเนาะ เราไปทอดกับขนมปังแล้วมันก็จะอร่อย เพราะว่าเราจะทำอาจารย์ด้วยจ้ะ เรานวดนวดให้มันเข้าเนื้อกันแค่นี้ก่อนหมักไว้พอก่อนค่ะ โอ้ย เบรกบ่อยู่พี่น้อง เอ้ยเนาะ แมวก็ได้ <laughs> ไข่แมวสิตีสองหน่วยกับพ่อพี่น้อง หน่วยหนึ่งเขาไว้แต่จุ่มหนานะจ๊ะหน่วยหนึ่งเขาก็ใส่ น้ำหมูนี่แหละพี่น้อง ไข่ใส่จักหน่อยแล้วเขาก็ไปแช่ในตู้เย็นจ้ะ อันนี้หมูเฮาตากเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง หมูเฮาตากเรียบร้อย เฮาก็ คันอยากตกแต่งก็ใส่บักพริก ใส่หอมผักชีเด้อจ้ะ ใส่พริกใส่หอมผักชี ส่ำนี้พี่น้อง เอาไข่ทา เอาหมูทาให้ทั่วพี่น้อง เฮ็ดกินเองใส่หลายๆ โลดจ้ะ แต่ว่าให้เฮ็ดบางๆ จ้ะ มันจั่งสิสุก นี่จ้ะ ส่ำนี้พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาบ่อยากทา เฮาก็จุ่มเลยค่ะ จุ่มในไข่เลยค่ะ นี่ แล้วก็เฮาก็หมูทาพี่น้อง ให้บางๆ แต่ใส่ให้มันทั่ว เฮาเฮ็ดกินเองบ่ต้องประหยัดจ้ะ นี่พี่น้อง จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดเนาะค่ะเนาะ ไปจุ่มในไข่โลดจ้ะพี่น้อง ง่ายดี บ่ต้องมาทา แม้ว่ามีแป้ง จุ่มในไข่เลย เฮาเฮ็ดแล้วๆ เฮาก็เอาไข่ทาอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง ไข่มันสิเหลืออยู่แล้วจ้ะ เนี่ย ใส่ไปให้มันเต็มถาดพี่น้อง ให้มันครบ ให้มันเรียบร้อย นี่ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ไข่ที่เหลือเด้อจ้ะ บ่ถิ่มเนาะ เสียดาย ไข่ที่เหลือเฮาก็มาใส่หน้ามันจักหน่อยก็ได้ เสียดายไข่เนาะจ้ะ ใส่ให้ทั่วๆ เด้อจ้ะเด้อ วันนี้เฮาจะมาทอดเด้อพี่น้อง เพีย เวลาเฮาทอดเฮาขวมหน้าลงเด้อค่ะ ทอดไฟอ่อนๆ ขวมหน้าลงให้หมูมันสุกก่อนนะจ๊ะ เวลาทอดเฮาก็คอยเบิ่งมันเป็นจั่งใด เฮาก็ค่อยกลับมันเด้อจ้ะ หมูเสร็จโตแล้วเฮาก็ค่อยกลับ เอาทั้งหลังขึ้น เนี่ยค่ะพี่น้องเหลืองสวยเลยจ้ะ แล้วก็เบิ่งทางหลังมันเป็นจั่งใดทอดทางหลังจักพักหนึ่ง รีไฟน้อยๆ นี่ค่ะ ต้องคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเบิ่งว่าหมูเฮาสุกไป สุกแล้วเฮาก็ตักออกเลยเด้อ สุกแล้วเฮาก็คีบออกเลยพี่น้อง เว้ย เอา นี่ค่ะ นี่เฮาก็เอาชุดใหม่ลงจ้ะชุดใหม่ก็เอาความหนาลงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเฮาต้องให้หมูเฮาสุกก่อนจ้ะ เนี่ยค่ะทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะมาพ้อกันแม่แอ๋วอีกแล้วค่ะ
น้องอันค่ะ
<laughs> มื้อนี้บ่มีแนวกินพี่น้องเฮ็ดแนวกินเล่นกินกับกาแฟยามบ่ายจ้ะตอนนี้มันจักโมงแล้วเนี่ย
น่าจะบ่าย 3กว่าแล้วมั้ง
<laughs> กินกับกาแฟยามบ่ายจ้ะโอ้4 โมงกว่าแล้วตอนเนี้ย <laughs> มาค่ะ ขนมปังหน้าหมูพี่น้อง
เย
เฮ็ดเอาเอง้จ้ะ
ตามคำขอของหนูเองเย้
ลูกสาวอยากกินเลยเฮ็ด ครับ จิ้มกับอาจารย์มันสิเปรี้ยวหวานอาจารย์นี่มันมีเฮาน้ำเปล่า
อืม
น้ำส้มน้ำตาลเด้อจ้ะ เอาไปเคี่ยวพอมันเดือดๆเฮาก็มาเอาแตงเอาหยังใส่ ครับจ้ะ
นี่หน้าตา
<laughs> เป็นอาหารว่างพี่น้อง มันเป็นอาหารว่าง
ครับครับ
ครับบ่
ครับครับ ให้ยังกระแซ่บ
น้องอันเขาอยากกินเขาเลยซื้อขนมปังอยู่เซเว่นมาให้ แม่เลยเฮ็ดข้าวเดียวเฮ็ดบ่โดนพี่น้อง เฮ็ดง่าย ทอดกับข้าวเดียว เนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ก็นอนในเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้อง <coughs> แซ่บๆนำกัน ขนมปังนี่เอา เครื่องนึงแม่เอาเปลือกออกเครื่องนึงบ่ได้เปลือกเลยขอบขนมปังเขาเอิ้นขอบขนมปังพี่น้องกินกับแตงแซ่บ แตงมันหอมจ้ะ <laughs> แตงหอมน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน อาจารย์นี่เขาใส่มีหอมแดง กับแตงด้วยกันนะกับบักพริก ตักแตงใส่อร่อย
อุ้ย
จะกินกับกาแฟยามบ่าย แซ่บพี่น้อง
เยี่ยม
แซ่บจ้ะ เฮ็ดแล้วมากินเลยแม่บ่ได้อาบน้ำ
แม่เปิดไฟไหมแบตมันเริ่มหมดละ แบตมันเริ่มหมดละ
มาค่ะพี่น้อง
อืม
บ่ แต่ถ้าจุ่มในไข่เลยมันสิดีพี่น้อง มันจะบ่อมน้ำมัน เนี่ยจ้ะเห็นบ่บ่อมน้ำมันเลย ขนาดไข่จุ่มอ่ะ เอานี่จุ่มในไข่เลยอ่ะ ขนมปัง เพราะว่าไข่จะไปโอบไว้จ้ะ ทอดแล้วเขาก็ บ้างใส่กระดาษซับมันน้ำ อย่างผู้เห็นว่าเป็นมันสิอมน้ำมันมันสิเลี่ยน พี่น้องมา ของกินเหรียญเนาะพี่น้อง <laughs> ครับจ้า ทำบ่
พอครับ <laughs> นับจับจับ
หักเด้ <laughs> รักจังรักจัง กินดู
อุ้ย
บางอันแม่เอาก็เอาขอบออกมาอันก็บ่เอาจังซี่เอาออกขอบออกเนี่ย แบบนี้บ่ได้เอาขอบออก เฮาเฮ็ดกินเองบ่ต้องเอาขอบออกดอกพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย ครับ พรุ่งนี้ไปทำงานไหม
รอประชุมก่อน
พรุ่งนี้ทำลาบไม่ได้ให้กิน ลาบหัวปี
เย่
กินไหม กินเป็นเมี่ยงก็ได้ เพิ่ม <laughs> กินเป็นอาหารว่างเนาะจ้ะ กินกับกาแฟอร่อยเด้พี่น้อง นี่มันค่ำแล้วแมวเลยบ่กิน <laughs> บ่กินกาแฟ เดี๋ยวสินอนบ่หลับ <laughs> แบบจ้ะ กินเบอร์สรุป ครับพี่น้อง <laughs> ไหนมะ
เยี่ยมเลย อยากกินหยังก็ให้กินเบิด
หักเนาะ <laughs> หักเว้ย
มันผ่านมามาบ่เฮ็ดสู่กินซั่นเด้
บ่ถ่ายคลิปเธอก็กินอยู่แล้วมื้อละ3รอบพุ่น กินแต่มาม่าน้องอันก็ได้ อือหือ มันเบิดลูก
คนละตอน
เขาเนี่ยบ่อยากกินนะ <laughs> บ่อยากกินอย่างหูบ่ โบราณเขาว่า ชิ้นสุดท้ายแฟนรอ เลยให้ลูกกินพอลูกว่ามีแฟน <laughs> กินยังอะไร แต่แม่ต้องมากินชุนสุดท้าย <laughs> ให้น้องกินซะ <laughs> ให้บ่น้อย กินสุดท้ายจัดการเลยลูก <laughs> แทบแต่พี่น้อง คันจะกินกาแฟอย่านอนบ่หลับ กินที่เป็นอาหารบางซื่อ อันนี้ก็เฮ็ดหลายข้าวแลงกินได้บ่บุ ย่านได้กินพุ่นว่าทุ่มนึงพุ่นว่า <laughs> เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปพอส่ำนั้นล่ะพี่น้องบ่มีหน้าเวียกเนาะ หน้าเวียกบ่มี เลยหาเฮ็ดลูกอยากกินหยังก็เฮ็ดให้กิน เกลี้ยงเบิดชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อเขาว่า
หมดแล้ว
เอ้ยเราได้ถ่ายรูปกันไหมว่าวันเนี้ย
รูปไหนรูปคู่ ตายแล้ว
เหรอ
อืม
<laughs> อิ่มเลยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาบอกกันพ่อหอมปากหอมคออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กับน้องอันเด้อค่ะเด้อก่อนจากกันแม่แอลจะขออวยพรให้สุขทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะสิเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่มีสหายรอบข้างรอบแอวเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ